สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้านะคะที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมนะคะที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปวิดีโอนี้ของหนูเล็กนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Channel นี้ Channel เดิม Channel เดิมเลยนะคะ Channel หนูเล็กรถมือสองนะคะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่นี่เช่นเคยนะคะ กับบริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราอยู่กันในโซน เอส ยู วี นะคะ เป็นโซนรถครอบครัวนะคะลูกค้ารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งมีกันเข้ามาเติมสต็อกต่อเนื่องนะคะ เนืองแน่นมากๆเลยนะนี่แพนกล้องให้ดูเลยนะคะ รอบๆยาวๆเลยนะ สำหรับรถครอบครัวที่เข้ามาล็อตใหม่นะคะ มีมากกว่า ห้าสิบ คันด้วยกันนะคะ ที่ทางบอสใหญ่ของเราเนี่ยมีการนำรถเข้ามาเพิ่มเติมสต็อกให้แน่นๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลก่อนจะสงกรานต์นะคะ ลูกค้าเริ่มมองหารถครอบครัวนะคะ เพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านกันเป็นจำนวนมากนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ รถที่หนูเล็กอยากจะนำมารีวิวให้คุณลูกค้าที่รับได้รับชมกันนะคะ ก็นี่เลยนะ เราอยู่กันที่รถ Toyota Fortuner นะคะสำหรับนี่ที่กล้องแพนอยู่นี้นะคะ วันนี้นะจะเป็นคิวของ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี นะคะ ปี สองพันสิบหก เป็นรถปลดระวางนะคะของธนาคารสีชมพู บอกเลยนะคะ รถปลดระวางดียังไง ดีตรงที่เช็คระยะทุกรอบไมล์แน่นอนนะคะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ ตรวจสอบคุณภาพของตัวรถ รถมือเดียวนะคะ สภาพเดิมแท้โครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ ไม่ได้มีการตัดต่อเปลี่ยนแปลงตัวเครื่องด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมการรีวิวกันนะคะ แจ้งก่อนนิดนึงนะคะ ลูกค้านะคะที่เข้ามาเห็นวิดีโอคลิปนี้ หรือคุณผู้ชมที่เข้ามาเห็นวิดีโอคลิปนี้นะคะ ช่วยหนูเล็กนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันไว้สักนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในการอัปเดตวิดีโอคลิปของหนูเล็กนะคะ เพราะแต่ละวันนะคะ หนูเล็กจะมีการลงคลิปทุกๆวันสำหรับวันนี้นะคะคันที่หนูเล็กจะเลือกนะคะ มารีวิวให้ลูกค้าได้รับชมกันนะคะ เรามากันที่คันนี้ดีกว่านะ สำหรับคันนี้นะคะ Fortuner นะคะ ปี สองพันสิบหก เช่นกันนะ เครื่อง สองจุดสี่ วี นะคะ ขับ สอง คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเลขไมล์นะคะ น้อยมากๆเลยนะสำหรับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนะคะ ราคาตั้งขายนะ เราตั้งขายกันอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์กับเราไปเช่นเคยนะคะ ลูกค้ารถประเภทนี้บอกไว้ก่อนว่าได้เปรียบตรงไหนนะคะ ได้เปรียบตรงที่ว่าได้เรทดอกเบี้ยเดียวกับรถเก๋งเลยนะคะ เรทดอกเบี้ยพิเศษของเรานะคะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีรับเรทดอกเบี้ยพิเศษกับเราไปได้เลยนะ อ่ะ ไม่พูดมากให้เสียเวลานะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยนะสำหรับการรีวิวคันนี้นะคะ นี่เริ่มกันตั้งแต่ตัวดวงไฟเลยนะ ดวงไฟของเขาเป็นดวงไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีการเสริมไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะคะสำหรับดวงไฟของเขา ตกแต่งไปด้วยโครเมียมนะคะ พาดมาเนี่ย ดวงไฟนะคะพาดจะหลดลงมาด้านหน้าแบบนี้เลยนะ มาแบบโครเมียมแบบจัดเต็มมากๆเลยนะคะ คันนี้มีการเสริมไฟตัดหมอกให้นะ แล้วก็เลขทะเบียนที่ลูกค้าจะได้ไปคันนี้ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะ คันนี้เลขทะเบียนได้เป็นกอไก่ ขออภัยค่ะ ห้ากอไก่ดอเด็กแปดหนึ่งหกนะคะ คันนี้เลย ถัดมานะคะ มาดูกันในส่วนของตัวล้อนะ ล้อของเขาจะเป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ น็อตหกรูนะ แล้วก็ยางที่ลูกค้าได้ไปนะคะ รหัสยางจะเป็นรหัส สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ สัปดาห์ยางของคันนี้ สัปดาห์ที่ ศูนย์สามทับยี่สิบเอ็ด นะคะ ดอกยางยังเหลือๆนะคะ บอกเลยว่ายังคงใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ สำหรับตัวดอกยางของเขาเนี่ยนะคะ โช้คนะคะลูกค้าดูเลยนะ โช้คเดิมแท้จากโรงงานนะคะ นี่ โช้คเดิมช่วงล่างเดิมนะคะ ช่วงล่างคันนี้ยังแน่นๆนะคะ วิ่งได้อีกยาวๆหลายปีเลย กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นกระจกพับไฟฟ้าเป็นสีเดียวกันกับตัวบอดี้นะคะ ด้านล่างเนี่ยจะมีการตกแต่งด้วยสีดำนะ ด้านบนสีเดียวกับบอดี้ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ ตกแต่งมาให้ ใช้งานได้ปกติเลยนะ แล้วก็คันนี้มีการติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกก็จะเป็นกระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่เคยถูกถอดเปลี่ยนนะ กระจกเดิมแท้ทั้งสี่บานเลยนะคะ ตัวบานประตูมีการตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ ลากยาวๆแบบนี้เลย มือจับเป็นโครเมียมทั้งอันเลยนะคะ นี่ ด้านล่างนะคะ บันได เดี๋ยวก่อนที่เราจะมีการปล่อยรถ เราจะมีการทำความสะอาดให้นะคะ ขัดเคลือบผิวให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ลูกค้ามั่นใจได้เลย รับรถไปในสภาพนางฟ้าแน่นอนนะคะ ลูกค้าที่ออกรถกับทางบริษัทเพชรยนต์เนี่ย ประทับใจทุกรายนะคะ แล้วก็บอกต่อกันเป็นจำนวนมากนะคะ อ่ะ แล้วก็มาในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายไฟเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะ แล้วก็มีการตกแต่งโครเมียมมาให้ ตัวโลโก้อยู่ตรงกลางนะคะ ไฟเบรกดวงที่สาม ที่ปัดน้ำฝนนะคะ ด้านหลังนะ แล้วก็มีไฟเบรกทับทิมมาให้หนึ่งคู่นะคะ ด้านล่างก็จะมีตัวยางอะไหล่ ยางอะไหล่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ยางยังไม่เคยแตะพื้นเลยนะ สำหรับยางอะไหล่เส้นนี้ ค่อยๆเดินให้ลูกค้าดูรายละเอียดกันช้าๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่ภายในกันบ้างนะคะว่า ภายในของเขาจะเป็นยังไงนะคะสำหรับคันนี้ ไปกันเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ต้องการจะดูรถคันนี้นะคะรถจริงสภาพจริงลูกค้าสามารถเข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะลูกค้าติดต่อโทรหาหนูเล็กได้เบอร์ได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 นะคะเบอร์นี้ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาได้หรือแอดไลน์ได้เลยนะคะหนูเล็กยินดีพร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ เริ่มกันเลยนะคะที่ฝาประตูนะคะภายในเนี่ยจะเป็นสีดำทั้งคันนะคะแล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยหนังสีน้ำตาลนะคะตรงที่พักแขน แล้วก็ในส่วนของตัวปุ่ม control central lock นะคะอยู่ด้านนี้มือจับจะเป็นโครเมียมทั้งอันเลยนะ ลักษณะบานประตูนะคะบานประตูเดิมแท้นะคะจุดเม็ดเม็ดอาร์คเนี่ยยังเรียงเรียงกันกลมๆสวยๆเลยนะ ตัวยางก็ยังใช้งานได้อีกยาวๆยังไม่เปื่อยนะคะลูกค้า หัวน็อตก็หัวน็อตเดิมแท้นะคะยังไม่เคยถูกไขเลย อ่ะน็อตยึดตัวฝาประตูนะคะ คันนี้เดิมแท้ทั้งคันค่ะลูกค้าค่ะ อาจจะมีร่องรอยของรถบ้างนิดหน่อยนะคะเป็นเสน่ห์ของรถมือสองเนาะเพราะว่าอยู่ที่การใช้งานของเจ้าของเดิมด้วยค่ะ เบาะที่ได้จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะเดินตะเข็บได้เนี่ยเป็นด้ายสี น้ำตาลแหละน้ำตาลอ่อนๆนะคะ เป็นเบาะปรับเลื่อนไฟฟ้าค่ะ คันนี้ก็เป็นระบบตัว Push Start ให้นะคะแล้วก็ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันแน่นอนนะ ในส่วนของโหมดการควบคุมนะคะเสียง จะอยู่ด้านซ้ายมือ สักครู่นะคะ ขอขยับเบาะหน่อยเนาะมันชิดเกิน แล้วก็อันนี้เป็นหน้าจอนะคะแสดงเรือนไมล์นะตรงกลางเนี่ยก็จะแสดงสถานะของรถนะคะว่าตอนนี้ประตูด้านขวาเปิดอยู่ก็จะแจ้งแบบนี้เลยนะคะให้ทั้งความสะดวกสบายฟังก์ชัน option มาแบบจัดเต็มนะคะที่สำคัญก็เสริมในเรื่องของความปลอดภัยให้ด้วยนะคะ บริเวณคอนโซลนะคะ เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะ แล้วก็บริเวณเครื่องเสียงนะคะ มันจะมีการตกแต่งด้วยตัวหนังหุ้มสีน้ำตาลนะ ตกแต่งคาดกันมา แล้วก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีน หน้าจอเป็น Navigator นะคะสำหรับคันนี้ ระบบแอร์นะคะ เป็นแอร์แบบออโต้ แล้วก็มีช่องนะคะสำหรับ อ่า ตรงนี้จะมีปุ่มกันถนนลื่นอยู่ด้านนี้นะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ลูกค้าค่ะ อันนี้ช่องสำหรับใส่แก้วน้ำสองช่องนะคะ เกียร์เป็นเกียร์แบบ ออโต้ขั้นบันไดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบของประหยัดน้ำมันเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นระบบเป็นโหมดของความแรง อ่ะ อันนี้ก็เป็น โอ้ ช่องเขามีช่อง cool box ให้ด้วยนะคะ กดตรงนี้ปุ๊บ สะดวกสบายมากๆเลย เอาใจแม่บ้านด้วยนะ รถครอบครัว เอส ยู วี นะคะ ขับต่างจังหวัดนี่แบบ ปลอดภัยไร้กังวลแน่นอน แล้วก็นั่งกันไปแบบสบายๆเลยนะคะ ด้านบนนะคะ ตัวม่านบังแดดก็ มีกระจกพร้อมกับดวงไฟติดปกตินะคะ แล้วก็บนหัวบนเพดานเนี่ยก็จะมี เป็นไฟ นีออนนะคะ ส่องสว่างเลยนะ อยู่ด้านใน ด้านหลังนะคะ เป็นเบาะเจ็ดที่นั่งนะ ก็กว้างขวางค่ะ ตรงกลางห้องโถงนี้ก็จะมีดวงไฟให้อีกหนึ่งชุดนะคะ เบาะตรงผู้นั่งด้านหลังเนี่ย สามารถเปิด ที่วางที่พักแขนที่อิงแขนได้ด้วยนะ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู เปิดประตูเข้ามา เดี๋ยวดูกันที่ตัวโครงสร้างก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูเบาะ โครงสร้างเดิมๆ หัวน็อตเดิมๆ น็อตไม่มีหลวมไม่มีขยับนะคะ คันนี้สวยมากเลยนะ เบาะก็ยังใหม่กริบเลยนะ เบาะตึงๆ ไม่มีย่นนะคะ ที่ พักแขนนะคะ ดึงลงมาอย่างนี้ อ่ะ แล้วเราก็กดนะคะ นี่ สำหรับผู้นั่งผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยนะ แล้วก็มีแอร์แยกมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ กระบะท้ายกันบ้างนะคะ นี่เราแค่กดปุ่มนะ เขาก็เปิดขึ้นมาให้เลยอัตโนมัตินะคะ อ่า สะดวกสบายมากๆเลยนะ แล้วมาดูกันที่โครงสร้างนะคะ นี่ โครงสร้างเดิมหัวน็อตเดิมนะคะ หัวน็อตไม่เคยมีถูกรอยไขนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถนะ จุดเม็ดอาร์คด้านหลังนะคะ อยู่กัน กลมๆเลยนะ เรียงๆกันเลย ด้านหลังเบาะเขาอะค่ะสองเบาะก็คือสามารถแขวนขึ้นมาได้เลยนะคะ เพื่อที่จะใส่สัมภาระนะคะ ลูกค้าสามารถ จัดเก็บของได้แบบจุกๆเลยนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขามีดวงไฟที่ท้ายมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังเขาก็มีแอร์นะคะสองช่องให้ รับรองว่านั่งรถคันนี้นะคะ สบายตั้งแต่นั่งหน้าจนมาถึงผู้โดยสารด้านหลังสุดเลยนะ ไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยแย่งกันนั่งหน้านั่งหลัง เพราะว่าข้างหลังก็เย็นสบายเย็นฉ่ำเหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะ เดินทางไปต่างจังหวัดนี่คือไปไปกันแบบสบายๆเลยค่ะ ตรงนี้เป็นช่องสำหรับเก็บอุปกรณ์เนาะ อันนี้เน็กเอาให้ดูแล้วเนาะว่า เรามีในส่วนของตัวยางอะไหล่ให้แล้วคันนี้ แล้วก็ช่องเก็บอุปกรณ์ก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ ส่วนการ ปิดเราก็แค่กดปุ่ม อรอดูนะคะ การทำงานของตัวระบบเขา เราเน้นให้เราเน้นให้ดูกันในส่วนของตัวโครงสร้างมากกว่านะคะสำหรับคันนี้ การันตีความโครงสร้างเดิมแท้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ตัวเครื่องเลย
ก็เดินทางมาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะคะ ในการรีวิวครั้งนี้นะสำหรับตัวเครื่องนะคะ อันนี้แค่ให้ดูในส่วนของความสะอาดก่อนนะคะ นี่ความสะอาดจัดเต็มมากๆเลยนะ เครื่องยังดูใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ตัวเครื่องของเขาเนี่ยขนาดอยู่ที่ สองจุดสี่ ลิตรด้วยกันนะคะ แล้วก็แรงม้าเนี่ยได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า บิดแรงบิดได้สูงสุดที่ สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะคะสำหรับแรงบิดของเขา บอกเลยว่าเครื่อง สองจุดสี่ เนี่ย โอ้โห ขับสองนะคะคันนี้ แรงเหลือๆเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า ขับในเมืองได้ขับออกต่างจังหวัดดีนะคะสำหรับคันนี้นะ เรามาเริ่มกันเลยนะที่ในส่วนของตัวโครงสร้างด้านฝากระโปรงหน้านะคะ อ่ะ หัวน็อตนะคะ หัวน็อตเดิมแท้จากโรงงาน ไม่มีรอยขันรอยไข หัวน็อตยังเหลี่ยมๆ ฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนค่ะ มีแผ่นสติกเกอร์นะคะ ยืนยันอยู่ตรงนี้เลยนะ อ่า หัวน็อตแก้มซ้าย หัวน็อตแก้มขวาใดๆก็คือเดิมๆเลยนะคะ จุด คิว ซี ยังคงอยู่ชัดเจนนะคะ ทุกจุดนะ ตัวคานหน้าไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะ ไม่โค้งงอเลยนะ การันตีในส่วนของตัวโครงสร้างรถนะคะ รถคันนี้ไม่เคยโดนชนหนัก พลิกคว่ำตีลังกาน้ำท่วมไฟไหม้มาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับรถที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นะ
ก็จบการรีวิวนะคะ การพาชมนะคะ รถ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี รถครอบครัว เอส ยู วี คันนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะคะ ถูกใจต้องตาต้องใจลูกค้าท่านใดกันบ้างนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อหนูเล็กเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้เลยนะคะ เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะสำหรับเบอร์ของหนูเล็กนะคะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ต้อนรับสงกรานต์เดือนนี้นะคะ เราโปรโมทกันแบบสุดฤทธิ์เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ดี อยู่กรุงเทพก็ดี หากลูกค้าไม่สะดวกนะคะ มารับรถด้วยตนเอง ลูกค้าสามารถให้เซลล์ทำการจัดส่งรถสไลด์นะคะ ส่งไปให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรถแต่งตัวรอรับสวยๆรอๆได้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ และก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ลูกค้ารบกวนนะคะ ลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปวิดีโอของหนูเล็ก เสียงวันนี้อาจจะดูเหนื่อยๆนิดนึงนะ เพราะว่า อากาศร้อนมากๆ แต่ก็ต้องมาอัดคลิปอัปเดตตัวรถให้ลูกค้าได้รับชมกันนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้มีรถกลับไปเที่ยวช่วงสงกรานต์กลับบ้านกันนะคะ และสำหรับวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย